เกมนี้เราต้องตามจับเจ้าแมวตาโต เหมือนในรูปเนี่ยเห็นไหม wanted wanted <laughs> เราต้องตามจับแมวตาโตให้ได้ มาดูกันว่า ผมจะตามจับแมวตาโตได้หรือเปล่า <laughs> คนแรกเลย นี่มันทุงทุงซากุระนี่ ไม่น่าจะใช่แมวตาโตนะ ผ่านไปได้ไป นี่ <laughs> คนต่อไปบาเลรีน่าคาปูชิน่า ดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่แมวตาโตนะ โอเค ผ่านไปได้ <laughs> อันนี้มันใครเนี่ย คนสวนเหรอ คนสวนใน Roblox แล้วเปล่าเนี่ย โอเค ผ่านไปได้ นี่ เฮ้ย ตัวนี้มันคุ้นๆนะ มันใช่แมวตาโตหรือเปล่าเนี่ย มันตามันเหมือน ตาเหมือนเลยนะเนี่ยเขียวๆมันก็เลย ลองจับดูใช่ไหม ลองจับดู อ้าว ไม่ใช่ซะแล้ว รอบนี้เราต้องตามจับเจ้าแมวตาโตให้ได้ อย่าให้มันรอดไปได้เด็ดขาด คนแรกก็บาเลรีน่าคาปูชิน่าก็ไม่น่าจะใช่นะ ผ่านไปได้ไป คนต่อมาตัวนี้แหละมันน่าสงสัย เมื่อกี้จับแล้วก็ไม่ใช่ ลองผ่านไปไหมอ่าผ่านไป อ่า ไม่น่าจะใช่แมวตาโตแล้วแหละ ตอนนี้น่าจะเหลือทุงทุงกับคนสวน Roblox นี่แหละ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าหนูนาจานี่แหละ เป็นเจ้าแมวตาโตดูสิ ตามันคล้ายๆกันเลย ลองกดดูสิ นี่ไง นี่ไงใช่หรือเปล่า นี่ไงจับได้แล้วเจ้าแมวตาโต